สวัสดีครับพลจาก Thanya Auto ครับ เดี๋ยวพามาชมนะครับคันนี้ Tesla Model Y เรามาดูนะครับหลังจากการติดตั้งเสร็จอัปเกรดในส่วนของตัวรถ คันนี้อันดับแรกเลยก็จะมีฝากระโปรงหน้าไฟฟ้านะครับ สั่งงานนะครับ ผ่านจากสวิตช์นะครับด้านในได้ของเดิม ก็สามารถปิดได้ นะครับ แล้วก็สามารถควบคุมผ่านมือถือได้ แล้วก็ในส่วนของตัวหน้าจอวิทยุนะครับ อีกอันหนึงที่ลูกค้าติดตั้งเพิ่ม นะครับ จะเป็นด้ามยก ตัวนี้ก็จะนิยมที่สุดแล้วนะครับ คู่กันกับประตูดูดนะครับ เวลาปิด นะครับ แค่แตะไปเบาๆนะครับ ตัวนี้ ก็จะดูดลงไปแล้วนะครับ ด้ามยกก็จะพร้อมกับไฟ นะครับ ambient light ที่สามารถเปลี่ยนสีได้ เราเลือกสีได้จากสวิตช์นะครับ ตัวนี้ จากสวิตช์ด้านในนะครับ ก็จะเลือกสีได้ สามารถเลือกเฉดสีได้หมดเลยนะครับ แล้วก็จะมี ambient light นะครับ ตัวนี้ ที่นิยมอีกหนึ่งตัว นะครับ ก็สามารถควบคุมในเรื่องของการเปลี่ยนสีได้นะครับ ผ่านตัวแอปพลิเคชัน ตัวนี้ก็จะเป็นของ YUXI เหมือนกันนะครับ จะมี 2 รุ่นที่เปลี่ยนหน้าจอทัชสกรีนจากตัวคอนโซลกลาง กับตัวนี้ที่สามารถเปลี่ยนผ่านแอปพลิเคชันในมือถือได้นะครับ ก็จะมีทั้งหมด 2 ตัว แล้วก็หลังเบาะนะครับ ก็จะมีไฟ ambient light ที่เท้า 4 จุด ก็จะมีมาให้ครบหมดนะครับ แล้วก็จอหลัง นะครับ ตัวนี้ที่ติดตั้งเพิ่ม เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานนะครับ ในส่วนของจอหลัง ก็จะสามารถนะครับควบคุมในเรื่องของการใช้งานแอร์นะครับลด แรงลม อุณหภูมิต่างๆนะครับ เปิดปิด แล้วก็ในส่วนของตัวเบาะนะครับ ตัวนี้ก็จะสะดวกนะครับในเรื่องของการใช้งาน คนขับก็สามารถที่จะปรับเบาะ หน้าซ้ายได้นะครับ ปรับพนักพิงได้ นะครับ ตรงนี้จะเป็นในเรื่องของตัวอุ่นเบาะนะครับ ในเรื่องของ music ต่างๆนะครับ แล้วก็จะเป็นพวก YouTube นะครับ พวกนี้สามารถเล่นได้เลย นะครับ แชร์อินเทอร์เน็ตได้ นะครับ ช่องแอร์มี USB นะครับ Type C พวกนี้มีให้ครบ นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวพวงมาลัย นะครับพวงมาลัยตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยยอร์กนะครับ จะเป็นรุ่นหนังดำนะครับ เป็นหนังนาป้านะครับ สวิตช์ทุกอย่างแอร์แบ็กทุกอย่างใช้ของเดิมนะครับ จะไม่มีผลไม่มีอันตรายนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวหน้าจอนะครับ จะเป็นหน้าจอเล็กจะไม่บังแอร์ นะครับ ตัวนี้ขนาด 4.6 นิ้ว ก็จะสามารถบอก แสดงค่าต่างๆนะครับ ของการเปิดปิดประตูระยะห่างความเร็ว แล้วก็ตำแหน่งเกียร์นะครับ แบตเตอรี่นะครับ อุณหภูมิเวลา แล้วก็สามารถเปลี่ยนโหมดได้นะครับ อันนี้เราใช้เป็นภาษาจีนนะครับ เพราะเจ้าของรถเป็นคนจีน นะครับคันนี้ โอเคครับ อันนี้ในส่วนของตัว Model Y นะครับสำหรับ Tesla แล้วก็โมเดล 3 ก็สามารถติดตั้งได้เหมือนกันนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับฝากนะครับในส่วนของตัวร้าน Thanya Auto อยู่ในศูนย์ Honda หัวลำโพงนะครับทีมงานของเราเป็นทีมงานของ Honda เราติด Tesla มาค่อนข้างชำนาญและนะครับแล้วก็ในส่วนของสินค้า นะครับตอนนี้เราเป็นตัวแทนให้กับ YUXI นะครับ ในประเทศไทย ก็ฝากใช้บริการนะครับ Thanya Auto ครับสวัสดีครับ